สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยทำงานผู้สูงอายุผู้ที่ขาดโอกาสให้มีโอกาส กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือโอกาสในการพัฒนาด้านอื่นๆ อาทิ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาทักษะอาชีพ โดยมี นางสาวภัทราพร มณีแสง ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน นำโดยนางสาวสุดารัตน์ จ่าพาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย โดยศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว ได้จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้และยกระดับการศึกษาของประชาชน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกกลุ่มวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนวัยทำงานผู้สูงอายุหรือผู้ที่พลาดโอกาสในการศึกษา โดยมีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งด้านการศึกษาอาชีพเทคโนโลยีและการพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ จุดเด่นของศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว คือแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่จัดทำขึ้นเพื่อถ่ายทอดแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในชีวิตจริงของชุมชน เรามีแปลงเกษตรอินทรีย์ การปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงปลา ซึ่งชาวบ้านสามารถเรียนรู้ทดลองปฏิบัติและนำกลับไปใช้ในครอบครัวได้ โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด แหล่งเรียนรู้สร้างรายได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน และยังมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน บ้านโนนจำปา หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านฝาง ภูมิปัญญาด้านหัตถกรรมหลักสูตรวิชาการสานกระติบข้าวจากต้นกก โดยนางชุติมาสืบเป่งถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนผู้ที่สนใจ และเกิดการรวมกลุ่มสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว สามารถนำไปต่อยอดด้านอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและสามารถใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว พร้อมเปิดกว้างให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตนเองไปพร้อมกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ การทำแคบหมูสมุนไพร การทำแหนมหมู การทำน้ำพริกกากหมูสมุนไพร หรือการทำไส้กรอกอีสาน แต่เดี๋ยวเรายังเหลือด้านที่เป็นหัวใจหลักสำคัญ นั่นก็คือ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ปัจจุบันการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต และกรมส่งเสริมการเรียนรู้มีบทบาทสำคัญในการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคน สามารถพัฒนาตนเอง และได้รับการยอมรับเป็นคุณวุฒิตามระดับอย่างเป็นทางการ ซึ่งครอบคลุม 3 ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับวุฒิการศึกษาสามารถนำไปศึกษาต่อ ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว ขับเคลื่อนภายใต้นโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยการส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ ให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุขพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยังก่อนนะ ยังเหลือ บทบาทและผลงานตาม 7 ตัวชี้วัดตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน 85 คนม.ต้น 39 คนม.ปลาย 46 คน ร้อยละของผู้เข้าสอบ NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ได้ 82.14% โดยนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการปรับพื้นฐานเพื่อการเรียนรู้นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ NNET นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการเรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการประหยัดพลังงานแบบโครงงานสำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การทำแคบหมูสมุนไพรจำนวน 10 ชั่วโมง และการทำไส้กรอกอีสานจำนวน 10 ชั่วโมง ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการเป็นพลเมืองดีตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โครงการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตสำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ด้านกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการอ่านและพัฒนาการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเกษตรวิสัย หน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันนางสาวภัทราพรมณีแสงได้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้วและปฏิบัติผู้ช่วยงานพัฒนาตนเอง กับศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว เรายินดีต้อนรับทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองไปพร้อมกับชุมชนและศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองเซียงแก้วด้วยนะคะ